วัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพ้อกันกับฟางอีกแล้วค่ะ มื้อนี้ฟางจะพามาขโมยบักม่วงนะคะ มื้อนี้ฟางจะพามาขโมยบักม่วงของพ่อค่ะ แต่ว่าก่อนที่จะไปขโมย ฟางเบิ่งลาดเลาไว้แล้วค่ะ พ่อบ่ทันมาเนาะค่ะ ขโมยได้ พอดีว่าฟางอยากมาอัปเดตบักม่วงได้ละค่ะ อันนี้จะเป็นเขียวเสวยนะคะ ปีนี้เขียวเสวยของฟางบ่ดกเลยค่ะ มีแค่เนี้ยค่ะ จะมีอยู่แค่แก่นี้ค่ะ แต่ก็ถือว่าพอกินค่ะ อาจสิบ่พอแบ่งปัน แต่ว่าพอกินเจ้าของนะคะ นี่ ก็หลายหน่วยอยู่ แต่ว่าบ่ได้ดกเต็มต้นคืออย่างทุกเทื่อนะคะ ไปตรงนี้ค่ะ อันนี้จะอยู่หม่องสวนจอดรถนะคะ ที่ว่ามีแก้วมังกรค่ะ อยู่ข้างฮั้ว ต้นที่ฟางเคยอัปเดตหลายปีที่แล้วล่ะค่ะ แต่ว่าฟางบ่ค่อยได้ถ่ายนะคะ เพราะว่าหน่วยมันเหมือนต้นมันจะแก่แล้วหรือเปล่าคะ หน่วยมันเริ่มบ่ดกแล้ว แต่กี้หน่วยแบบเต็มต้นไปหมดค่ะ จะมีอยู่สองต้นเนาะค่ะ ต้นนู่นถัดไปตรงนู่นอีกก็จะมีอยู่ต้นหนึ่งค่ะ แต่อีกต้นหนึ่งนี่จะบ่ค่อยติดหน่วยปานใดค่ะ ก็เลยจะพาเบิ่งแค่ประมาณนี้ล่ะค่ะ เนาะค่ะ แล้วต้นที่เฮาจะมาขโมยพ่อก็คือ ต้นนี้ค่ะ ต้นนี้ เนี่ยค่ะ เห็นบ่ค่ะ อันนี้ฟางบ่ฮู้ว่ามันคือพันธุ์หยังเด้อค่ะ แต่ว่ามันจะมีรสชาติแบบกลิ่นของเขียวเสวยกับน้ำดอกไม้ด้วยค่ะ จะมีเหมือนแบบสองกลิ่นในหนึ่งลูกค่ะ ในหน่วยเดียวจะมีแบบสองกลิ่น แต่รสชาตินี่จะเปรี้ยวค่ะ แต่ว่าเวลาสุกจะหอม หอมหวานมากคักเลยค่ะ นี่ ลูกยังใหญ่ หลังจากฟางเฮ็ดน้ำปลาหวานไว้แล้ว ฟางก็จะขโมยไป อย่าบอกพ่อฟางเด้อค่ะ เพราะว่าลาวสิเก็บไว้ให้กินสุกค่ะ แต่ว่าฟางอดใจบ่ได้จริงๆ ฟางอยาก เดี๋ยวลาวก็จ่มให้ฟางอีกว่า ต้นที่มีหลายๆ ก็บ่ฮู้จักไปกิน ฟางเลยบอกต้นที่มีหลายๆ มันบ่สด มันบ่แซ่บแบบนี้แหม เดี๋ยวเรามาเลือกหน่วยกันค่ะ เอาหน่วยใดดีคะ พอดีก่อนเด้อ เดี๋ยวพ่อกลับมาเห็นนี่ เดี๋ยวฟางจะโดนดุ เอาลูกนี้แล้วกันนะคะ ปิดแล้วเด้อ ปิดบ่ออกว่ะเท่เนี่ย มาแล้วค่ะ เอาหน่วยเดียวก็พอ เดี๋ยวเฮาลักซุมื้อก็หมดไปเองแหละ ห้ามทุกคนบอกพ่อฟางเด้อ แต่หน่วยนี่คือใหญ่ดีแท้ เอาไว้ก่อน แล้วบัดนี้ฟางก็จะมาเอาเขียวเสวยสักหนึ่งลูกนะคะ อันนี้ป่ะ เออ เลือกไม่ถูกแล้วหนึ่ง หน่วยใดก็สิคือกันหมดหั้นตั๊วเนาะ แดงเด้อ แต่ว่ามันบ่มีหน่วยใหญ่นะคะ มีแต่หน่วยแบบน้อยๆ เอาลูกนี้แล้วกันค่ะ ไกลดี ได้แล้ว ได้แล้ว กินผู้เดียวเอาส่ำนี้ก็พอค่ะ ส่วนคลิปนี้ฟางก็พาทุกคนมาปฏิบัติการลักบักม่วงพ่อ แต่ว่าพันธุ์เนี่ยฟางบ่รู้อีหลี แต่มันดีมากอะ มันมีกลิ่นแบบน้ำดอกไม้ผสมกับเขียวเสวย แต่ว่าเขียวเสวยจะโดดกว่าค่ะ น้ำดอกไม้จะมีกลิ่นนิดหน่อย อันนี้จะเป็นเขียวเสวยเลยเนาะ ดีปะค่ะ ส่วนคลิปนี้ฟางก็พาทุกคนมาแอบขโมยบักม่วงพ่อ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปกินน้ำปลาหวาน ฟางไปแอบกินคนเดียวก่อนนะคะ ส่วนคลิปนี้ฟางก็มาถือว่ามาอัปเดตบักม่วง แล้วก็พามาลักบักม่วงนำค่ะ ส่วนคลิปนี้ฟางขอตัวไปแค่ส่ำนี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกับฟางใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ